โฟกัสหนัก โดนสกัดด้วยโควิด เกิดวิกฤตนัดเคสล่มจมสลาย
ไอ้เหี้ย
เกิดกังวลเกิดวิตกกระวนกระวาย โอ้ให้ตายเถอะโรบินสิ้นแน่ตูนะครับ เพราะนั้นช่วงนี้หลายคนน่าจะเกิดแบบนี้เกิดขึ้นถูกต้องไหมครับ
ถูกต้องครับ
แต่สิ่งที่นะครับ แน่นอนว่าสิ่งที่ทำให้ผมโฟกัส แล้วก็รู้สึกว่าเห็นว่าเนื้องานผมมีมาโดยตลอด แล้วก็มีเคสเรื่อยๆเลย เกิดจากการที่เราเริ่มมีตั้งแต่อย่างที่ผมเคยบอกตอนที่เพิ่งกลับมาครับ โคราชนะครับ หลายคนที่ต้องเสียชีวิตไปทั้งๆที่ยังไม่เคยทำอะไร แต่เรายังมีลมหายใจที่ยังทำได้อยู่ถูกไหมครับโคบี้ไบอันเป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่ทำให้ผมรู้สึกว่าต้องลุยทุกวัน ไม่มีวันที่จะหยุดได้เลยนะครับ สุดท้ายเนี่ยมาเจอโควิดอีก ทุกอย่างเกิดขึ้นด้วยโคหมดเลย ผมก็สงสัยเหมือนกันว่าทำไมคำว่าโคเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ทำให้เราคิดได้เยอะจังนะครับ เพราะนั้นเนี่ยเป็นสิ่งที่ทำให้ผมรู้สึกตกผลึก แล้วก็ตั้งใจทำในทุกๆวันเกิดขึ้นนะครับเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยการโทษบ่นอ้างแต่ท้อแท้ที่แย่คือไม่ทำอะไรเลย อย่างเงี้ยครับผมว่าเป็นสิ่งที่น่าจะ ผมว่าไม่น่าจะ work เนาะมันทำให้ผมเลยรู้สึกว่าโฟกัส แล้วก็รู้สึกว่าอยากมีเนื้องานเยอะขึ้นมากๆ ไม่ว่าจะเป็นเคสสปอนเซอร์รีบอร์นหรือว่าเคสสปอนเซอร์ธุรกิจก็ตามนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในจุดนี้ครับผมคิดว่าหลายคนเนี่ยอาจจะมองว่าเราอะยังไงได้บ้าง หมายถึงว่าอะไรที่เราทำได้บ้างในตอนนี้ แล้วอะไรที่เราทำได้บ้างเนี่ยเราทำได้เยอะแค่ไหนนะครับ เพราะเนี่ยผมจะยกตัวอย่างอย่างเช่นนะครับ ในตอนนี้การที่เราไม่สามารถออกไปไหนได้บ้างได้เยอะมากๆเนี่ย สิ่งที่ผมทำได้คืออะไรครับ3 2 1นะครับ3 2 1หรือว่าการมีเตรียมการเคสล่วงหน้าหวังว่าวันหนึ่งที่โควิดมันหายไปปุ๊บผมลุยต่อได้เลย อันนี้คือรายชื่อที่ผมไม่สามารถจดใน work plan ได้แล้วครับ อันเนี้ย
ยอดมาก
มันเป็นอีกตัวอย่างหนึ่งครับ ที่เราสามารถทำให้วิกฤตเป็นโอกาสได้เนาะผมว่ามันจะเป็นเนื้องานหลังจากจบโควิดปุ๊บผมลุยต่อได้เลย ผมมีเคสที่สามารถโทรหาแล้วก็นัดเคสได้ทันที มันทำให้เรามีเนื้องานได้ทันทีใช่ไหมครับ ผมมีอีกหนึ่งบทความที่แต่งเป็นกลอนสั้น ๆมานะครับ หลายคนเนี่ยน่าจะจดก็จดได้นะครับ เพราะว่ามันไม่มีสไลด์ขึ้นนะครับ คนสำเร็จจะมองวิกฤตเป็นโอกาสนะครับแบตจะหมดโทษทีครับ คนสำเร็จจะมองวิกฤตเป็นโอกาส สิ่งที่ชนะขาดคือมองหาวิธีคิด เปลี่ยนแปลงชีวิตด้วยวิธีการ และอยู่เป็นตำนานเพราะสู้จนสิ้นลมหายใจ เป็นไง นะครับ กด 888ให้หน่อยครับ ถ้าคิดว่าโดนใจนะครับ พร้อมน้อยแต่คุณทำร้อยของคุณแล้วหรือยังนะครับผม อันนี้คือเป็นสิ่งที่ผมคิดว่าเป็นวิธีคิดแล้วกัน วิธีการหลายคนตอนนี้อาจจะพยายามหาแนวทางอยู่ แต่ผมคิดว่าวิธีการตอนนี้ที่สำคัญที่สุดได้ก็คือการทำ3 2 1 แล้วก็มีเคสออนไลน์ตาม user เก่าๆนะครับเพื่อทำให้เราเนี่ยมี connection กันมากขึ้นติดต่อกันมากขึ้นพูดคุยสื่อสารกันมากขึ้นช่วงนี้ผมคิดว่าการให้กำลังใจกันนะครับสำคัญที่สุดเลยอาจจะไม่ได้ไปในเรื่องของผลิตภัณฑ์หรือเรื่องของธุรกิจมากแต่การให้กำลังใจกันว่าเฮ้ยพี่สู้ๆนะวันหนึ่งที่โควิดมันหายไปเราไปให้เขาได้ไหมครับ ไปเยี่ยมเขาได้ไหมครับ อันนี้คือสิ่งที่สำคัญมากๆเลยผมคิดว่า รักษา ยอด เนี่ยมันรองมาจากรักษากันและกันนะครับผมคิดแบบนั้นเลยนะครับทำให้ผมเนี่ยมีรายชื่อเยอะมากๆนะครับเสร็จปุ๊บเนี่ยผมคิดว่าการทำ ส่วนตัวผมเองเนี่ยแน่นอนว่า มันลุยเต็มที่อยู่แล้วแต่ก็มีทีมงานผมที่สามารถทำได้แบบผมเหมือนกันเนาะเพราะฉะนั้นวันนี้ผมอยู่กับทีมงานด้วยก็อยู่กับพี่กิ๊กเดี๋ยวขออนุญาตให้เขาแชร์เผื่อจะเป็นทิศทางให้กับใครบางคนในที่นี้ได้ว่า ระหว่างวิกฤตที่มันเกิดขึ้นเนี่ยเขาได้ค่าคอมมิชชั่นไปเท่าไหร่แล้วเกิดจากการที่โพสต์นู่นนี่นั่นก็ตามหรือว่าใช้ออนไลน์เนี่ยแหละเป็นสื่อเนาะเดี๋ยวผมขออนุญาตเชิญพี่กิ๊กมาแชร์นิดนึงครับเพราะว่าพี่กิ๊กเนี่ย จบ PERIDOT Manager นะครับประมาณ10กว่าวันเองนะครับแล้วก็ กำลังลุ้นนะครับเปลี่ยนสีเสื้อเป็น Aquamarine ในเดือนนี้เลยก็เป็นทีมงานของผมเองครับขอเชิญขอเสียงตบมือ888ให้พี่กิ๊กหน่อยครับ ครับผม มาครับพี่กิ๊ก
สุดยอดเลยนะครับ
ครับ
สวัสดีพี่กิ๊กนะครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะพี่กิ๊กเองค่ะ
นี้10 กว่าวัน PERIDOT ใหม่นะครับสุดยอดเลยทีเดียว
ใช่ค่ะแล้วก็กำลังสิ้นเดือนนี้กำลังจะลุ้นเป็น Aquamarine นะคะขอให้ทุกคนให้กำลังใจด้วยนะคะ
ได้ แน่นอนครับ
วันนี้ก็คือที่อยากจะมาแชร์จริงๆเนี่ยอยากจะบอกเลยว่าพี่เนี่ย8วันแรกนะคะตั้งแต่วันที่1จนถึงวันที่10มีนาคมเนี่ยพี่ปิดรีบอลจากคนใกล้ตัวเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่เพื่อนที่รักลูกน้องที่เคารพและจบด้วยลูกน้องที่มองว่าเราเป็นไอดอลนะคะซึ่งคุณพ่อคุณแม่เนี่ย3ชุดแรกเนี่ยที่คือปิดไป3ชุดพี่ปิดไปในราคาที่คุณแพทเลยเอาตาม step ที่พี่วันนั้นที่พี่มีโอกาสได้ฟังของคุณแพทเลยก็คือ 66,000 โดยไม่แถมอะไรทั้งสิ้นนะคะแล้ว4ชุดหลังอีกประมาณแป๊บนึงนะ3แล้วเนาะพี่8มาอีก5ชุดหลังพี่
นับนิ้วไม่ได้เลยครับสุดยอดเลยเห็นแล้วตื่นเต้นมากเลยครับ
ส่วนอีก5ชุดหลังนะคะพี่ปิดได้อย่างละ1กล่องนะคะอย่างละกล่องตกที่กล่องตามราคากล่องเลยค่ะคือ 28,390 บาทตามคอนเซ็ปต์เป๊ะ
ถูกต้อง
ตอนนี้ได้ค่าคอมเฉพาะส่วนต่างเท่าไหร่ครับพี่
ตอนนี้ค่าคอมที่พี่ได้สำหรับแค่เฉพาะค่าคอมมิชชั่นที่เป็นส่วนต่างในการค้าปลีกนะคะอยู่ที่ 46,560 บาทค่ะภายในระยะเวลา10 วันค่ะ
เฮีย 20 วันครึ่งแสนนะครับ
ใช่ค่ะ ก่อนอื่นเลยเนี่ยแต่เผอิญว่าที่อยากจะแชร์นะคะทุกคนอาจจะมองว่าเฮ้ยทำไมถึงปิดในราคาสูงขนาดนั้นมีคำพูดหนึ่งของคุณแพทนะคะโดนใจพี่มากๆเลยนั่นก็คือเราต้องเชื่อในผลิตภัณฑ์ค่ะว่าของของเราดีจริงเหตุผลนี้พี่นำสามีนะคะซึ่งสามีเนี่ยแหละทำด้วยกันนำไปใช้กับหม่าม้าก็คือคุณแม่ของสามีนะคะซึ่งตอนแรกพอหม่าม้ารู้ว่าเราทำธุรกิจในเรื่องของ Legacy ปุ๊บหม่าม้าก็แบบเอามาเดี๋ยวจะช่วยซื้อแต่ด้วยความที่เราสองคนเป็นคนที่ค่อนข้างจะหยิ่งยโสนิดนึงนะคะเราก็พูดไปด้วยความมั่นใจและเราก็มีความมั่นใจในผลิตภัณฑ์ของเรามากว่าถ้าหม่าม้าจะซื้อไป เพื่อให้ฝุ่นมันตั้งเถอะเพื่อที่จะช่วยเหลือลูกหลานหม่าม้าไม่ต้องซื้อนะเพราะว่าของของผมผมขายได้ของมันดีไม่ว่าจะอยู่ไม่ว่ายังไงผมก็ขายได้อันนี้คือความมั่นใจนี่คือสิ่งหนึ่งค่ะที่พี่อยากให้ทุกคนรู้ว่าถ้าเรามั่นใจในผลิตภัณฑ์ของเรานะคะไม่ว่ายังไงเราก็ขายได้ไม่ว่ามันจะแพงมากกว่านี้ขนาดไหนยังไงก็ขายได้เพราะในความรู้สึกของทุกคนเขาจะไม่ได้มองหรอกค่ะว่าของมันแพงแต่เขาจะมองว่าของอ่ะมันเหมาะสมในการที่จะดูแลสุขภาพตัวเองหรือเปล่าซึ่งพี่เนี่ยเป็นคนที่ตั้งเป้าหมายของชีวิตเอาไว้ค่อนข้างที่จะสูงมากเลยนะคะก็คือการปิดรีบอร์นวันละ1เซตในราคา
ไอ้เหี้ย
2,390 อันนี้คือแผนที่พี่ตั้งไว้นะคะแต่ว่าถามว่าได้ตามนั้นไหมไม่ได้หรอกค่ะซึ่งค่าคอมมิชชั่นที่พี่ได้มานะคะคือพี่ทำจริงๆอะประมาณ3วันคุยประมาณวันละ 2-3 ชั่วโมง แล้วคือนั่นคือสิ่งที่ปิดได้นะคะ
ครับ โอเคครับพี่กิ๊กตอนนี้พี่กิ๊กเนี่ยลดน้ำหนักจากรีบอร์นนะครับไปเท่าไหร่แล้วจากเริ่มต้นแล้วถึงตอนนี้ แล้วเปลี่ยนไซส์จากไซส์ไหนไปเป็นไซส์ไหนแล้ว
จาก ตอนนี้นะคะปกติก่อนหน้านั้นพี่กับสามีนะคะก่อนที่จะมาทานรีบอร์นเนี่ย1 เดือนที่แล้วเนี่ยพี่จะอยู่ที่ประมาณ 4XL 4XL คือเวลาเราไปใส่เวลาเราไปซื้อเสื้อผ้าเนี่ยไม่ต้องนึกถึงเสื้อผ้าที่แบบมี shape นะคะให้นึกถึงผ้าคลุมตู้เย็นนั่นคือชุดที่พี่มีเป็นแบบมีเยอะมากเลยจริงๆแต่พอพี่เริ่มสนใจที่จะเข้าโปรเจกต์ของรีบอร์นพี่สามารถลดน้ำหนักไปได้ตัวพี่นะคะสำหรับตัวพี่เองคือ5กิโลแต่ของสามีเนี่ยจะลดได้เกือบ6กิโลนะคะแล้วก็เปลี่ยนไซส์คือตอนนี้สามีสามารถใส่ชุด
อืม
slim fit ของ Uniqlo ได้แล้วและพี่เองนะคะก็คือสามารถใส่ชุดเบอร์
อืม
L ของ Uniqlo ที่เป็นชุดเดรสได้แล้วค่ะ
โอ้สุดยอดมาก ครับผม
ซึ่ง 4XL ของพี่พี่โละทิ้งหมดเลยค่ะคือขาย
เออ
ไอ้เหี้ย
ต่อหมดเลยค่ะ
ครับโอเคครับงั้นพี่กิ๊กเดี๋ยวขอประกาศนะครับ
ค่ะ
ประกาศเป้าหมายเดือนนี้หน่อยว่าจะยังไงดี
เป้าหมายเดือนนี้นะคะพี่จะจบเอาความมารีนได้แน่นอนค่ะเพราะเหลืออีกประมาณ6-7 เซตที่รอโอนเงินให้พี่ค่ะแล้วพี่จะจัดส่งรีบอลทันที
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
โอเคครับขอบคุณมากครับพี่กิ๊กเดี๋ยวผม
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอแชร์อีกนิดนึงนะครับพี่แพทใกล้จบแล้วของผมนิดเดียวครับก็
ได้
สิ่งที่ผมทำมาตั้งแต่เริ่มต้นนะครับพอเรามองขาดว่าเดี๋ยวโควิดจะเกิดขึ้นเนี่ยผมก็ไปลุยกับทีมงานนะครับลุยกับ upline นะครับที่อีสานเนี่ย4จังหวัดเลยก็ไปทำให้ทีมงานเนี่ยหรือว่าพี่ปีเตอร์นะครับที่อยู่ในแชทตอนนี้ด้วยเนี่ยทำให้เขาเนี่ยสามารถทำงานเป็นนะครับทำ house meeting ให้เขานะครับสามารถสอนสปอนเซอร์ได้เนี่ยก็ทำให้เขาเนี่ยปิดเคสรีบอลไปมากกว่า10เซตเลย นะครับ ปิดด้วยตัวเองครับไปมากกว่า10เซตนะครับตอนนี้ก็มีแต้มต่างๆเนี่ยขึ้นมาให้เยอะมากๆแล้วก็ตัวผมเองนะครับ2เดือนที่ทำมานะครับก็มีแต้มนะครับ RA chip เนี่ยมากกว่า30แต้ม เยอะจริงๆนะครับผมทุกคนได้ยินผมไหมเนี่ย
ได้ยินได้ยินเขาเงิบเขาไม่ได้เงียบเขาตื่นเต้นอยู่
ได้ยินอยู่ใช่ไหมครับ อ๋ อเหรอครับโอเคครับแล้วก็มีตอนนี้ผมมีโฮนะครับมากกว่า 40,000 แต้มนะครับผมก็ รู้สึกว่า ตอนนี้ผมอยากเป็นกำลังใจให้กันและกันครับผมรู้ว่าวิกฤตเนี่ยมันทำให้เรารู้สึกว่ากังวลนิดนึงแต่ผมคิดว่าเนี่ยถ้าผมทำได้พวกคุณก็ทำได้ครับเพียงแต่ว่าหาจุดจุดหนึ่งที่ของตัวเองให้เจอและเต็มที่กับมันนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ผมมาฝากไว้ประมาณนี้ครับยังไงก็เดี๋ยวเจอกันตอนโควิดซาซาแล้วก็ลุยกันต่อเต็มที่แน่นอนธุรกิจเราเติบโตแน่นอนครับในปีนี้
สุดยอดมากๆเลยทีเดียวนะครับทุกคนครับ
ครับผม
88888 นะครับให้กับซีเกมบิ๊กติ๊กและคณะหน่อยครับ
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณทุกคนครับขอบคุณครับขอบคุณมากครับ